สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับวันนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทนะครับที่ว่ากันว่าเป็นทองแดงหรือทองคำนั้นนะฮะเป็นจริงหรือเปล่านะครับเนื่องจากเพื่อนๆนักสะสมนั้นส่งเข้ามาให้ชมงั้นหลายท่านเลยทีเดียวนะครับว่านะครับเหรียญที่มีการเล่นหากันทองแดงนั้นราคาถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าเป็นทองคำที่มีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับ Siam Channel จะมาให้คำตอบกับเพื่อนๆที่ส่งเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้เข้ามาทางช่องให้ประเมินราคาให้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนั้นเป็นลักษณะแบบนี้ใช่หรือไม่ครับ นะฮะคือเหรียญสิบบาทนี่นะครับจะเป็นเหมือนเนื้อทองแดงแบบนี้ถูกไหมครับ นะฮะที่เพื่อนๆมีอยู่ในมือนั่นเองนะครับหลายคนนะครับก็เข้าใจว่าเหรียญลักษณะแบบนี้อาจมีราคาเล่นหากันเป็นหมื่นนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหมือนเนื้อของทองแดงอยู่ด้านในเห็นไหมครับปกติแล้วเหรียญนั้นจะเป็นเนื้อทองเหลืองถูกไหมฮะนี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่หลายคนก็ส่งเข้ามาทางช่องของเรานะครับมาให้ประเมินราคานั้นบอกว่ามีการเล่นหากันเป็นหมื่นจริงหรือไม่นะครับ Siam Channel ให้คำตอบเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญที่เป็นทองแดงแบบนี้ นะครับเข้าใจว่านะครับไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะนะครับคือจะเป็นสีทองแดงแบบนี้ถูกไหมครับออยู่ตรงข้างนี่ก็ไม่มีอะไรเสียหายตรงเป็นเนื้อเงินเนี่ย ไม่มีอะไรเสียหายใดๆทั้งสิ้นแบบนี้เพื่อนๆเลยเข้าใจว่าเป็นทองแดงแท้ Siam Channel ลองเอานะฮะแม่เหล็กนั้นดูดดูแล้ว ปรากฏว่าไม่ติดครับเพราะฉะนั้นนะครับที่เป็นทองแดงแบบนี้แต่เป็นเนื้อที่ผสมทองแดงพอไปโดนน้ำยามาทำให้สีทองเหลืองนั้นหลุดลุ่ยออกนะฮะกลายเป็นสีทองแดงแบบนี้แต่ความสวยความคมนั้นยังอยู่นะครับและราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนั้นเหรียญลักษณะแบบนี้นั้นไม่ได้มีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับมาเหรียญที่สองที่เพื่อนๆส่งเข้ามาบอกว่ามีทองคำด้วย นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับ มันก็ดูละไม้คล้ายคลึงถูกไหมครับเพื่อนๆ เป็นเหลืองอลามดูสวยงามคมชัดแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ดูแบบนี้จะรู้เลยเห็นไหมครับ จะเป็นเงาเงาวิ้งวิ้งแบบนี้เหมือนทองคำเห็นไหมฮะเหรียญที่อยู่ในมือของผมเนี่ย นะครับดูดูเหมือนทองคำมาก นะครับถ้าเป็นทองคำน่ะถ้าเป็นของแท้น่ะราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆส่งเข้ามาลักษณะแบบนี้นั้นเยอะนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะทางผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วก็ทางทีมงานส่องดูแล้วไม่ใช่ทองคำนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้เกิดจากความยังคมยังใหม่ แล้วเข้าใจว่านะครับเราพิสูจน์โดยการนะครับขัด นะฮะใช้น้ำยาขัดปรากฏว่าสีเหลืองนั้นเหลืองอลามขึ้นมาทันทีแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเหรียญลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ทองคำนะครับเพื่อนๆหากเป็นทองคำนั้นจะมีราคาเป็นหมื่นจริงๆนะครับแล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับที่ส่งเข้ามานะฮะนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเหรียญบาทแบบนี้ปกติแล้วจะเป็นสี สีเงินถูกไหมครับแต่เหรียญนี้นะฮะที่เป็นของสมเด็จย่าเนี่ยเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับถ้ามีสภาพใหม่ๆอยู่นั้นจะดูเหมือนทองคำเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูให้ดีนะครับระหว่างเหรียญทองคำกับเหรียญที่นะครับมีการเคลือบนะฮะเพื่อความสวยงามก็คือนะฮะนำไปนะครับอาพ่นพ่นสีทองเหลืองนั่นเองนะฮะจะให้สวยงามแบบนี้มีหลายเหรียญนะครับนี่ฮะอยากจะตอบคำถามเพื่อนๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้เข้าใจว่าเหรียญทองคำเหรียญสิบบาทนั้นเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับ นี่ฮะจะเป็นสีแบบนี้มีหลายเหรียญนะครับเหรียญสิบบาทแบบนี้ก็มี เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยฮะ เป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับเป็นเหลืองอลามแบบนี้ถูกไหมฮะ มีทั้งแบบรุ่นเก่านะครับที่เป็นพระเศียรเล็กเห็นไหมครับ จะดูเหมือนทองคำมากนะฮะแต่ว่านะครับถ้าผู้ที่เล่นทองคำอยู่แล้วจะดูง่ายมากนี่ไม่ใช่ทองคำเห็นไหมฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆส่งเข้ามานะครับไม่ใช่ทองคำนะครับเพื่อนๆนี่ฮะถ้าเป็นทองคำนั้นผมเชื่อว่าต้องเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ แต่ว่ามีราคาแพงแน่นอนนะครับถ้าเป็นทองคำแท้นะครับมีหลายเหรียญนะครับมีหลายเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่ฮะเห็นไหมครับนี่ฮะเป็นเหลืองๆแบบนี้ถูกไหมครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเพื่อนๆนะฮะว่าเป็นเหรียญทองคำแท้ทองแดงก็ไม่ใช่ทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้นะครับไม่ใช่ทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเพื่อนๆอยากพิสูจน์ก็นะครับนำแม่เหล็กนั้นมาดูดดูแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ส่งเหรียญเข้ามาจำนวนมากนะครับทางช่องของเราก็นะฮะอ่านทุกข้อความนะครับขอบคุณที่ส่งมาให้เราประเมินราคาให้นะครับหากเพื่อนๆต้องการติดต่อเราครับนะฮะติดต่อ Siam Channel นั้นนะครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้ครับ นี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ครับ และก็ขออนุญาตบอก ไอ ดี ไลน์ด้วยครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า วี ไอ พี เป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับพิมพ์ยาวเลยไม่ต้องเว้นวรรคนะครับช่องทางติดต่อ Siam Channel นั่นเองนะครับบางคลิปนั้นคือคลิปให้ความรู้นะครับไม่ได้ประกาศรับซื้ออย่างเช่นคลิปนี้เรามาตอบคำถามแล้วก็เพิ่มความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเหมาะที่สุดในช่องนี้คือนักสะสมมือใหม่นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ